คะ
ก็ข้อ2นะคะ ถ้าแฟนเนี่ยขอคุณแบบคบซ้อนแบบอยู่ในช่วงแบบลังเล อยากจะแบบอยากคุยกับคนนู้นคนนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
เป็นแฟนกันแล้วเหรอเป็นแฟนแล้วเหรอหรือว่าแค่เป็นจีบ
แค่คุยคุยกันอยู่
คุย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 
เราก็อยากคุยกับคนอื่นบ้างเพราะว่าเราก็แบบคิดว่าเฮ้ยคนนี้มันจะดีสำหรับเราหรอจะแบบพอดีกับเราหรอก็ไม่ไงเราก็อยากแบบคุยหลายๆคนอย่างเงี้ยคุณจะรู้สึกยังไง
ได้ไหมแบบขอตรงๆนี้เลยเหรอ
ขอได้ไหมอ่ะ
เอาอูก่อนเลยอ่ะ
สมมติว่านี่เริ่มเป็นแฟนกันแล้ว
พี่อู๋คือ ก้าวอยากจะคุยกับคนอื่นบ้างอ่ะ
มีเราคนเดียวไม่พอ เธอเห็นเราเป็นตัวเลือกใช่ไหม
ไม่
แต่ว่ามีเราคนเดียวยังไม่พออยากจะมีช้อยเพิ่ม
ไม่คือก้าวก็ให้โอกาสพี่อู๋ได้เลือกแบบหลาย ๆ คนบ้างอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็มีฟรีดอมมีอิสระอะไรอย่างเงี้ย
ถ้างั้นเธอลองกลับไปอยู่คนเดียวแล้วลองทบทวนก่อน คือเราไม่โอเคกับอะไรแบบนี้
โอ้ ไม่โอเค
บอกมา ปฏิเสธน้องก้าว
คนที่สองคิว
ก้าวมีเรื่องจะบอกอ่ะ คือก้าวอยากแบบ ลองคุยกับคนอื่นบ้างอ่ะอยากเปิดโอกาสให้ตัวเองบ้างอ่ะ
แล้ว ถ้าปลายทาง น้องเลือกคนอื่นแล้วพี่จะทำไง
เราก็คุยกันแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่กันก่อนดีไหมล่ะ
ยังไม่พร้อม
ใจไม่ได้อะ
คือยังไงคุณก็รู้สึกคุณทำใจไม่ได้
ใช่ผมทำใจไม่ได้พี่ เวลาแบบเจอแบบเฮ้ยใครคบซ้อนแบบ
แล้วอย่างนี้คุณจะยังไง
แต่คือแบบถ้าเจอแบบเนี้ยผมเคยเจอมาแบบนี้ผมจะทำดีกับเขาให้เต็มที่อ่ะคือแบบยังไงต้องเลือกเราอ่ะ
เอาเป็นว่าพี่ใช้ความดีเข้าสู้
ครับผม
เอาสิอ่ะ น้อง ว่าไงครับน้องน้องจะเอาไงครับ
ก้าวอยากลองเปิดโอกาสให้ตัวเองคุยกับคนอื่นบ้างอ่ะจะได้ไหมอ่ะ
ถ้าก้าวคิดว่าดีแล้วอ่ะพี่ก็ไม่ว่าเว้ยเพราะว่าถ้าก้าวรักพี่จริงอ่ะก้าวก็ไม่ทำอย่างนี้หรอกจริงๆถ้าสมมติ ก้าวคุยกับพี่ต่อแล้ววันใดวันหนึ่งก้าวก็มาบอกแบบนี้กับพี่ พี่ก็คิดว่าอนาคตข้างหน้ายังไงก้าวก็ต้องพูดกับพี่อย่างนี้อีกถ้าก้าวแบบอยากคุยกับพี่จริงๆก้าวก็คุยกับพี่คนเดียว
เขาเลือกที่จะยุติ
สรุปคือยังไงคุณก็ไม่ยอม
ไม่ยอมครับผม
เลิกเป็นเลิก
เลิกก็คือเลิก
เดี๋ยวเราจะไปฟังคำตอบของเพื่อนปอนบ้าง ว่าจะเป็นอย่างไร
ปอนเป็นไงสบายดีนะงงอะดิ วันนี้นะครับมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับน้องปอนนะครับไอเด็กอ้วนนะครับผมก็จะแฉให้ผมต้องบอกก่อนว่าฉายาปอนเนี่ยมันคือปอนคอนแวนต์ครับที่มันได้มาเพราะว่ามันสาวเยอะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันเจอผู้หญิงที่แบบคบซ้อนนะครับมันก็คงจะไม่สนใจอะไรครับเพราะตัวมันเองก็คบซ้อนไปด้วยก็คงสลับกันก็ลงตัวพอดีครับเจอวันคู่วันขี้มันก็มีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
คุณอ้าวคุณ
คนละคำตอบเลยนะ
ไม่ธรรมดา
ผมจะเลิก
ที่คุณบอกว่าเลิกก็เพราะว่าคุณมีอีกคนไง
ใช่ผมมีอีกเยอะแยะครับผม
นี่ไง ไอ้ผู้ชายพวกนี้นี่เชื่อไม่ได้นะคุณผู้ชม
ไปตรงมา
เราต้องฟังเพื่อนเขาด้วยนะคะ
โอ้ ข้อที่3น้องก้าวว่าไงคะ
ก็ ถ้าแฟนสาวเนี่ยเพิ่งเริ่มคบกันใหม่ ๆ เลย ปรากฏว่าเราไปรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนสองบุคลิก บางทีก็แบบโมโหหงุดหงิดเหวี่ยงอยู่ๆก็แบบอารมณ์ดีเฉย อยู่ก็เหวี่ยงอยู่ก็อารมณ์ดี
ฮะ
เราจะทำยังไงจะรับ
สองบุคลิกหรือไวทองเนี่ย
ไวทองหรือเป็นช่วงนั้นอาจจะเป็นมา เอาใครก่อนดิ
ปอนเนี่ยปอน
ครับผม
ปอนก่อนเลยอยู่ใกล้
ถ้าแฟนสาวมีสองบุคลิกใช่ไหมครับก็ เราก็ต้องปรับอารมณ์ตามเขาให้ได้อะครับ
เราทนเหรอ
ทนครับผมว่าทนดีกว่า ถ้าถึงเวลาเนี้ย
ลองแสดงความงี่เง่าแบบ
ได้ครับ
เดี๋ยวงี่เง่าเดี๋ยวก็ดีนะ มีเข้ามีออก
พี่ปอนวันนี้ก็อยากไปดูหนังเลยอ่ะ
ป่ะพี่ว่าง
จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย ไม่อยากดูแล้วว่ะ วันนี้คันน่ะ
เอาคันแล้วจะยังไงดีอะ ยังไง
ก้าวเป็นไรครับ
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
เอากลับบ้านเลย
ซื้อตั๋วหนังแล้วด้วย
พี่ซื้อตั๋วแล้วอะก้าวแล้วตั๋ว
โอ้ยช่างมันเถอะอยากกลับบ้านแล้วว่าร้อนหงุดหงิดด้วยเนี่ย
เออร้อนด้วย
โอเคไม่เป็นไรถือว่าพี่ทำบุญให้โรงหนังแล้วกันนะ
โอ้โห
เอาโอ้คนต่อไป
พี่อู
จ้ะ
อยากกินสปาเกตตี้อ่ะ ไม่อยากกินสปาเกตตี้แล้วอ่ะ
เอ้า
อยากกินข้าวหน้าเป็ดอ่ะ
อ๋อเหรออุ้ยข้าวหน้าเป็ดมีร้านหนึ่งอร่อยมาก
ที่ไหนอ่ะ
แถวนี้แถวนี้
คุยไม่เอาอ่ะ ข้าวมันไก่แล้วกัน
เอออ่ะ
ข้าวมันไก่เหรอ เออเลือก
คุยไม่เอานะไม่เอาละไม่เอาละ
ไปนั่งสมาธิก่อนไหมเนี่ย
ไปนั่งสมาธิก่อนดีกว่า
โอ้ใช่ พี่อู๋พี่ดุค่ะ
มาแนวดุมาแนวดุ
เออพี่อู๋เป็นแนวนี้
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ครับผม
เอาลองก่อนลองก่อนเอาคุณคิวไปคุณเล็กที่
เอาเลย
หมดเวลาของคุณแล้วหมดเวลาของคุณแล้วครับคุณครับ
อยากได้แหวนเพชรอะพี่คิว
แหวนเพชรเลยเหรอ
ใช่ร้านนั้นสวยมากเลยนะ
ไม่คือ เนื่องในโอกาสอะไรอ่ะ
วันเกิดที่ผ่านมาซื้ออะไรยัง
เค้กชิ้นหนึ่งไม่พอ
โอ้โห
แหวน150,000คุณจะแหวนแสน
โอ้โห อยากได้เหรออยากได้จริงเหรอ
ตกลงซื้อให้ไหมต้องซื้อให้ไหม
ซื้อครับ
ลอยแล้วต่อไปเนี่ยห่วงเพื่อนบ้างไหม ไอ้เพื่อนเรามันจะตอบว่ายังไง
พวกเด็กสร้างภาพ
เชิญครับเพื่อนคิวครับ
ได้ข่าวว่าติดหนุ่มคลีโอด้วยนะครับผมก็ ไม่เข้าใจติดได้ยังไงนะครับน่าจะเป็นผมมากกว่านะครับผมยังไงช่วยพิจารณาใหม่ด้วย โดนแน่คิว ผมว่าทนได้ครับเพราะปัจจุบันเหมือนจะเจออย่างนี้อยู่นะครับแซวเล่นแซวเล่นคือปกติเขาก็จะเจออย่างนี้อยู่แล้วครับผมไม่ได้แซวนะไม่ได้แซวอย่างที่เคยเห็นเขามาก็ เป็นคนค่อนข้างยอมผู้หญิงแล้วเป็นคนเกรงใจผู้หญิงครับผมใครได้คิวก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นคนที่โชคดีนะเพราะว่าถ้าคิวรักแล้วเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นอะไรครับมันก็ยอมหมดแหละครับ มันขอแค่ความรักตอบแทนครับ
วันนี้ก้าวคุณจะพอใจคำตอบของใครมากที่สุด ถ้าจะต้องให้เลือก3คนนี้ก้าวจะเลือก
พี่อู๋แล้วกันค่ะ
ขอบคุณครับ เปิดได้ไหม
ทำไมถึงเลือกพี่อู๋
ก็ดูเป็นคนแบบตรงๆดีอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้าเป็นแบบที่เพื่อนเขาพูดก็ไม่น่าใช่แล้วแหละ
ไม่เป็นนะ
แล้ววันนี้เราได้รู้กันแล้วนะคะว่าน้องก้าวได้เลือกหนุ่มคลีโอคนไหนวันนี้ขอบคุณมากค่ะเซเลบสาวของเรานะคะ น้องก้าวค่ะ และสามหนุ่มคลีโอค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณสถานที่เก๋ๆนะครับเดอะคริสตัลเลียบทางด่วนรามอินทราเอกมัยนะฮะวันนี้หมดเวลาของพวกเราแล้วกลับมาเจอกันใหม่นะครับกับรายการปฏิบัติการหนุ่มโสดในฝัน by Cleo ไปแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอคำถามแรกตกใจครับ เราก็พยายามตอบให้เป็นจริงมากที่สุดนะครับ แต่ก็เพื่อนก็ทำพังนะครับ เพื่อนผมน่ะร้ายมากครับผม
คำถามของผมค่อนข้างจะตรงกับที่ผมเคยเจอมาครับ ก็คือเหมือนเป็นเจอผู้หญิงสองบุคลิกอะไรแบบนี้เดี๋ยวดีบ้างเดี๋ยวร้ายบ้างก็คือเราก็ปรับตามอารมณ์ของเขาครับ
คำถามยากไหมก็ไม่ยากนะ เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดว่าเราเจอสถานการณ์แบบนี้จริง ๆ แล้วเราจะทำแบบนี้ วันนี้รู้แล้วฮะว่าก้าวเนี่ยไม่ได้เลือกคนที่หน้าตาเลือกคนที่ความจริงใจครับผมกินขาดเลย